สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะพี่ปุ้ยจะพามาแกะกล่องนะคะ แกะถุงดีกว่านะคะ ผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่งนะคะของ LAMER ที่เรียกว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่แบบ ค่อนข้างขายดีนะคะยอดฮิตของ LAMER เลยทีเดียวนะคะตัวนี้ก็คือจะเป็นตัว Moisturizing Soft Cream นั่นเองนะคะซึ่งอันนี้เนี่ยพี่ปุ้ยต้องบอกก่อนว่าตัวนี้นะคะพี่ปุ้ยได้เป็น หนึ่งในเจ็ดคนนะคะที่ทางจีบันแล้วก็ LAMER นะคะให้ ได้ให้โอกาสนะคะได้มี ส่งผลิตภัณฑ์มาให้พี่ปุ้ยได้ลองใช้นะคะทะแดม นะคะก็ต้องขอขอบคุณจีบันกับ LAMER ด้วยนะคะที่ให้โอกาสพี่ปุ้ยได้มี ผลิตภัณฑ์ดีๆตัวนี้มาลองใช้ดูนะคะ โอเคก็ไม่พูดพร่ำทำเพลงนะคะเรามาแกะถุงแกะกล่องกันเลยดีกว่านะ คืออันนี้เนี่ยที่พี่ปุ้ยได้มาเนี่ยคือเป็นแบบนี้เลยนะคะแพ็กเกจสวยงามนะคะส่งมาให้เลยทั้งโบเบอร์ถุงเถิงอะไรน่ารักมาก นะคะก็คือจริงๆอ่ะ LAMER เขาขึ้นชื่อเรื่องแพ็กเกจนะคะเรื่องความใส่ใจอยู่แล้วด้วยว่า คือไม่ว่าจะชิ้นเล็กชิ้นน้อยหรือชิ้นใหญ่แค่ไหนนะคะเขาต้องแบบเรื่องผูกโบเรื่องถุงนี่เขาต้องแบบมาเป็นอันดับหนึ่งอะไรแบบนี้ นะคะก็จะมาในรูปแบบของถุงที่เป็นสีเขียวของ LAMER นะคะ แล้วก็ ข้างใน เดี๋ยวขอแกะดูนะ อ๋อโอเคข้างในก็จะมีตัวครีมอยู่นะคะ เดี๋ยวพี่ปุ้ยขอเอาครีมออกมาเลย อ่านี่เอง ปึ๊บเดี๋ยวขอเอาถุงออกไปเลยแล้วกันเนาะมันเต็ม ปึ๊บ นี่ นะคะ ก็จะเป็นครีมตัวนี้นะคะที่บอกว่าทาง LAMER นะคะได้ส่งมาให้ได้ลองใช้นะคะก็จะเป็น LAMER The Moisturizing Soft Cream นั่นเองนะคะก็คือจะเป็นหนึ่งในลายของครีม เดอะ LAMER นะคะที่ที่ยอดฮิตอยู่ในตอนนี้อันนี้นะคะจะเป็นผลิตภัณฑ์นะคะที่มี ขนาดเดี๋ยวขอแอบดูก่อนโอเคสิบห้ามิลลิลิตร นะคะก็คือเป็นกระปุกที่แบบค่อนข้างใหญ่นะคะแล้วก็ถ้าเป็นราคาที่ขายอยู่ตอนนี้ก็ประมาณ สามพัน กว่าบาท นะคะตัวนี้ก็คือมีขายทางออนไลน์ด้วยนะคะถ้าใครสนใจสามารถที่จะเข้าไปดูในเว็บไซต์ของ LAMER ได้นะคะหรือว่าทางเซ็นทรัลออนไลน์ก็มีนะพี่ปุ้ยเห็นแล้วก็จะมีของทางพารากอนนะคะ เอ็ม Card อะไรก็มีนะคะก็แล้วแต่ตามช่องทางที่เราสะดวกเนาะ นะคะนอกจากที่เป็นกระปุกครีมที่ให้มาแล้วนะคะก็จะมีตัวนี้ด้วยค่ะ ที่ตักไม้พายตัวนี้นะคะ ก็คือเอาไว้ใช้ตักครีมตัวนี้นั่นเองนะ เดี๋ยวขอเล่าให้ฟังนิดนึงก่อนว่าในไลน์ของ Crème de la Mer ตัวนี้นะคะ จริงๆแล้วว่าเขาจะมีเนื้อผลิตภัณฑ์ที่เป็นผลิตภัณฑ์ที่เรียกว่า Moisturizing เนี่ยอยู่ ห้า ตัวด้วยกันนะคะ ตัวแรกก็ตัวนี้เลยนะคะ ตัว Soft Cream ตัวนี้นะคะ นอกจาก Soft Cream แล้วเนี่ยเขาก็จะมีตัว Gel Cream ด้วยนะคะ นอกจาก Gel Cream ก็จะมี Soft Lotion นะคะ แล้วก็มีตัว Matte Lotion นะคะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งเลยที่จะเป็นตัวที่แบบ รุ่นบุกเบิกรุ่นแรกเลยก็คือเป็นตัวเอ่อตัวครีมที่เป็นเนื้อข้นๆเลยอะค่ะของตัวลาแมร์นะคะ ก็คือจะมีเนื้อผลิตภัณฑ์อยู่ ห้า แบบด้วยกัน ทีนี้ก็คือเราก็เลือกตามการใช้งานนะคะ ในส่วนที่พี่ปุ้ยได้มาทดลองใช้เนี่ยคือตัว soft cream ตัวนี้นะคะ ก็คือตามชื่อเลยว่า เขาคิดค้นผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะคะ ขึ้นมาเพื่อนะคะช่วยแก้ปัญหานะคะให้กับคนที่แบบไม่ค่อยมีเวลานะคะ มันยังไงก็คือว่าถ้าเกิดเราใช้ครีมเดลาแมร์ตัวเต็มนะคะ ตัวเดิมเนี่ยก็คือว่าตัวนั้นอะก่อนใช้เนี่ยจะต้องมีการตักครีมนะคะ แล้วก็ warm บนฝ่ามือแบบนี้ก่อนนะคะ แต่ว่าตัวนี้เนี่ยสามารถที่จะแบบคือเนื้อเขาเนี่ยคือความเข้มข้นของพวกสารสกัดต่างๆ ยังมีอยู่เหมือนเดิม แต่ว่า ด้วยตัวเนื้อครีมที่เขาเป็นแบบ soft cream เนี่ยสามารถที่จะแบบตักขึ้นมาแล้วก็สามารถนำไปทาลงบนใบหน้าได้เลย โดยที่ไม่ต้อง warm ครีมนะคะ อันนี้ก็จะช่วยให้แบบ เราใช้งานได้แบบเร็วยิ่งขึ้นนะคะ ไม่ต้องเสียเวลา warm ครีมนั่นเองนะ แล้วก็เนื้อเขาก็จะบางเบากว่าด้วย นะคะ อันนี้เดี๋ยวมาลองเปิดให้ดูเลยแล้วกันเนาะว่ามัน เนื้อมันเป็นยังไงนะคะ นี่เปิดออกมานะคะ คุณลักษณะที่ที่อย่างหนึ่งที่พี่ปุ้ยชอบคือว่าไม่ว่าจะไซส์ไหนก็ตามของตัวผลิตภัณฑ์ของลาแมร์นะคะ คือเขาจะมีตัวปิดตัวนี้มาให้ด้วยเสมอนะคะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยมันจะช่วยที่แบบเก็บคุณสมบัติของครีมเนี่ยให้ได้แบบสมบูรณ์ที่สุดนะคะ แล้วก็ปกป้องพวกแบบมลภาวะหรือว่าฝุ่นหรือว่าอะไรก็ตามที่จะเข้ามาได้นะคะ ก็จะมีตัว protect ตัวนี้ให้ทุกครั้งนะคะ ขอวางฝาก่อนเนาะ นี่ค่ะ เปิดออกมาแล้วนะคะ เนื้อครีมก็จะประมาณนี้ค่ะ นะคะ จะเห็นว่าอ๋อมันมันเป็นแบบลักษณะที่เป็นขาวข้นอยู่เหมือนกันนะ แต่ว่าถ้าถ้าใครมีรุ่นที่แบบเป็นตัวครีมครีมเลยค่ะ ก็จะสังเกตเห็นว่าเนื้อของตัวนั้นน่ะจะจะหนักกว่าตัวนี้นะคะ ตัวนี้ก็จะดูเนื้อเขาจะดูเบากว่าตามชื่อของเขา ก็เดี๋ยวเราใช้ตรงที่ขออนุญาตใช้ตรงที่ติดอยู่ในส่วนตรงนี้ก่อนนะคะ จะได้ ไม่ต้องไปยุ่งกับในกระปุกมากนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยเขาก็จะมีตัวไม้ไม้ตักมาให้ด้วยแบบนี้เนาะ นี่นะคะ แบบนี้ นะคะ เดี๋ยวพี่ปุ้ยจะปาดให้ดูลงบนเนื้อเลยนะคะ คือตัว Moisturizing Soft Cream ตัวนี้นะคะ คือจะเห็นว่าจริงๆแล้วว่าถ้าดูจากตรงเนี้ยเนื้อเขาจะค่อนข้างเข้มข้นนะคะ อ่ะ นี่ซูมชัดๆนะ แล้วก็แต่ตอนเนี้ย พี่ปุ้ยอะรู้สึกถึงความที่มันไม่ได้ข้นแล้วหนักอะค่ะ คือมันยังเป็นเนื้อครีมที่ข้นอยู่นะคะ แต่ว่าไม่ได้เนื้อหนักนะคะ คำว่าไม่เนื้อหนักคืออะไร เดี๋ยวลองทาลงไปบนผิวเนี่ย เราจะรู้สึกได้ว่าความหนักหรือไม่หนักมันเป็นยังไงนะคะ อ่ะ เดี๋ยวพี่ปุ้ยขออนุญาต ปิดฝาก่อน <laughs> นะคะ ตัวนี้เองอ่ะก็นอกจากที่เขาจะเป็นตัวที่ช่วยเรื่องความชุ่มชื้นแล้วนะคะ ส่วนหนึ่งเนี่ยมันจะทำให้ผิวเราเนี่ยเมื่อมีความชุ่มชื้นแล้วเนี่ยเขาบอกว่าตัวนี้น่าจะช่วยแบบเอ่อเรื่องของความไบรท์ความเปล่งประกายด้วยนะคะ เดี๋ยวมาลองดูกันนะอ่ะโอเค เดี๋ยวมาลองดูเนื้อครีมกันก่อนนะคะนี่พี่ปุ้ยตักให้ดูค่อนข้างเยอะเลยนะ เพราะว่าอยากให้เห็นจริงๆเลยว่าแบบ texture ของเขาเป็นยังไงนะคะ เนี่ยค่ะ ลองปาดดูนะคะ จะเป็นแบบนี้ นะคะ อย่างที่บอกนะคะว่าเนื้อเขาเนี่ยยังเข้มข้นอยู่นะ แต่มันมีความบางเบา เมื่อเวลาที่เราแบบลูบลงไปบนผิวของเราอะค่ะ มันจะไม่ได้หนา มันจะ ค่อนข้างที่จะแบบสามารถที่จะซึมลงไปได้เลยโดยที่เราไม่ต้องวอร์ม นะคะ แล้วก็ ตัวนี้เองนะคะ ก็เขาก็มีพวกสารสกัด Miracle Board อะไรเนี่ย ของที่เป็นสูตรเฉพาะของลาแมที่ผลิตมาจากสาหร่ายทะเลน้ำลึกอะไรเนี่ยนะคะ ก็มีสูตรเดียวกัน เป็นสูตรเดียวกันเพียงแค่เนื้อ texture ต่างกันเท่านั้นเอง เนี่ยค่ะ เรียบร้อยเลย คือไม่มีความที่แบบ ซึมยากหรือว่า คือถ้าใครเคยใช้ครีมที่หนักๆมาเนี่ย วนแค่เนี้ยมันไม่เข้านะ มันจะไม่ได้หายไปแบบนี้นะคะ คือเนี่ยพี่ปุ้ยวนอยู่แป๊บเดียวสักครู่เดียวเองค่ะ เนี่ยค่ะ เขาก็จะแบบ ซึมลงผิวไปแล้ว เรียบร้อย นะคะ เห็นไหมคะ แต่เขาจะยังคงทิ้งความชุ่มชื้นนะ อยู่บนผิวของเรา คือเรื่องของ คือความชุ่มชื้นหรือว่าความ อุ้มน้ำให้ผิวเนี่ย ต้องยกให้ลาแมร์จริงๆ เพราะว่าจริงๆอ่ะพี่ปุ้ยก็เป็นแฟนลาแมร์อยู่แล้วนะคะ คือมีผลิตภัณฑ์ของ LAMER เนี่ยใช้อยู่หลายๆตัวนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วว่าตัวครีมตัวเนี้ยพี่ปุ้ยก็เคยใช้มาก่อนหน้านี้แล้วด้วย นะคะ ใช้ทั้งสูตร soft นะคะ แล้วก็สูตร matte นะคะ เหมือนกันเลยนะคะ หรือแม้แต่รุ่นเก่าที่เป็นตัวครีมลาแมร์เฉยๆเนี่ย ก็ใช้มาแล้วเหมือนกัน แต่ตัวนั้นจะเนื้อค่อนข้างหนักนะคะ แล้วก็เวลาที่เราทาบนผิวเนี่ยจะรู้สึกได้เลยว่าตัวนั้นนะค่อนข้างหนัก แล้วก็ต้องมีการ warm บนมือก่อนค่อยที่จะนำไป tap บนหน้า แต่ตัวนี้เนี่ยเมื่อเราใช้นะคะ ตักครีมเขาขึ้นมาใส่ที่มือเรา เราสามารถที่จะแบบทาลงบนหน้าเราได้เลย โดยที่ไม่ต้อง warm ให้เนื้อเขาแบบมีปฏิกิริยาก่อน เพราะฉะนั้นนะคะ ตัวนี้เนี่ยพี่ปุ้ยบอกเลยว่าแบบโดยโดยประสบการณ์ส่วนตัวเลยนะคะ ตัวนี้เนี่ยจะช่วย เอ่อเวลาที่แบบผิวเนี่ยแห้ง แล้วก็ผิวต้องการการฟื้นฟูนะคะ อย่างมาก เช่นแบบไปตากแดดมาไปทะเลมาหรือว่าแพ้ระคายเคืองใดๆมานะคะ สิ่งที่พี่ปุ้ยทำนะคะ ก็คือว่าพี่ปุ้ยจะใช้ Moisture ตัวนี้เนี่ยเวลาที่พี่ปุ้ยหน้าแพ้แดงๆ หรือว่าแพ้ตัวที่พี่ปุ้ยเอ่อไม่คุ้นเคยนะคะ พี่ปุ้ยจะใช้ตัวนี้นะคะ คู่กับตัวนี้ นี่ The Concentrate นะคะ จะบอกว่าสอง สองตัวนี้คือแบบเป็นตัวช่วยที่ดีมากๆสำหรับ เอ่อ คนที่ต้องการฟื้นฟูหน้าแบบด่วนๆนะคะ คือตัวนี้เขาจะช่วยล็อกความชุ่มชื้น แล้วตัวนี้เป็นตัวที่ให้ความชุ่มชื้นนั่นเอง เพราะนั้นถ้าใช้คู่กันนี่คือแบบเรียกว่าเป็นอะไรที่ดีมากนะคะ แล้วก็ตัวนี้พี่ปุ้ยพิสูจมาด้วยตัวเองแล้วแบบมันโอเคมากนะคะ ในส่วนของตัว Soft Cream เนี่ย ตัวสิ่งที่พี่ปุ้ยชอบเขาอีกอย่างหนึ่งก็คือว่า เนื่องจากว่าพอเขามีความเบาสบายนะคะ นุ่มชุ่มชื้นผิวแล้วเนี่ย ก็คือเขาไม่ เขาไม่ได้แบบว่า คือมันไม่เหนอะหนะ พอมันไม่เหนอะหนะเนี่ย มันก็จะไม่อุดตันนั่นเองนะคะ คือหลายๆท่านอาจจะบอกว่า เอ้ย ลาแมกลัวจังเลย กลัวใช้แล้วอุดตัน กลัวใช้แล้วจะเหนอะหนะ คือจริงๆแล้วเราต้องดูว่าเราเลือกใช้ผลิตภัณฑ์ตัวไหน ปริมาณเท่าไหร่ที่จะเหมาะกับผิวเรา คือแบบบางทีอย่างที่พี่ปุ้ยตักออกมาจากจากขวดเมื่อกี้ค่ะ อาจจะกระปุกเมื่อกี้เนี่ย อาจจะไม่ต้องตักถึงขนาดนั้น ถ้าเกิดเราไม่ได้ต้องการความชุ่มชื้นแบบเยอะมากนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดอ่ะเราต้องการแค่เล็กน้อยนะคะ ก็คือเราบริหารจัดการของด้วยตัวเราเองได้ว่าอ่ะเราจะใช้เท่าไหร่นะคะ แล้วก็ตักขึ้นมาเท่านั้น แล้วก็ที่สำคัญเลยนะคะ คือแนะนำว่าควรจะใช้ไม้พายตักผลิตภัณฑ์ขึ้นมา เพราะ ปริมาณมันก็ไม่ได้น้อยเนอะนะคะ เราก็จะต้องป้องกันพวกสิ่งสกปรกหรือว่ามือเราที่อาจจะไปจับผลิตภัณฑ์ตัวอื่นมานะคะ จะได้ไม่เข้ามาปนกันเป็นแบบนั้นนะคะ แล้วเขาก็บอกว่าตัวนี้เนี่ยก็คือเป็นนอกจากเป็น Moisturizer แล้วนะคะ ก็จะช่วยเรื่องของความเปล่งประกาย ก็คือจริงๆมันส่งผลกันแหละว่าถ้าเกิดหน้าเราชุ่มชื้นนะคะ เราก็จะริ้วรอยต่างๆเนี่ยมันก็จะไม่เห็นผิวเราก็จะฟูขึ้น ไม่แห้งกร้าน เพราะฉะนั้นริ้วรอยก็จะลดลง แล้วแถมหน้าก็จะดูไบรท์มากขึ้นนะคะ อันนี้ก็อยากจะให้ได้ไปลองกันนะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วว่าเราไม่จำเป็นต้องที่จะต้องซื้อกระปุกใหญ่นะ เอาจริง กระปุกไซส์เนี้ยเขาก็มีขายราคา สามพัน กว่าบาทนะคะ คืออยากให้ลองดูว่าเออเนื้อผลิตภัณฑ์แบบไหนที่เหมาะกับเรานะคะ ส่วนตัวพี่ปุ้ย พี่ปุ้ยชอบสูตรเนี้ยค่ะ สูตร soft นะคะ แล้วก็อีกสูตรหนึ่งที่พี่ปุ้ยแนะนำเลยก็คือสูตร matte นะคะ สูตร matte เนี่ยจริงๆมันก็เหมาะนะ เหมาะกับช่วงเอ่อช่วงเวลากลางวันนะคะ พอดีอันนี้ไม่ได้เอามาตั้งไว้บนโต๊ะ ก็คือมันจะเหมาะกับช่วงกลางวันมากกว่าพี่ปุ้ยคิดว่านะ ในส่วนสูตร soft เนี่ยสำหรับใครที่แบบ โอ้หน้ามันมากๆจริงอ่ะซึ่งจริงเอาจริงหน้ามันเนี่ยก็ไม่ได้ต้องเน้นเรื่อง moisture เยอะอยู่แล้วถูกไหมตัวนี้เนี่ยก็อาจจะช่วยเรื่องความชุ่มชื้นในตอนกลางคืนก็ได้ นะคะแล้วก็ใช้ตัว matte ในตอนกลางวันนะแบบนี้ก็ได้คืออันนี้เนี่ยแบบเป็นอะไรที่แบบแนะนำมากนะคะแล้วก็ ใช้คู่กับ The Concentrate นี่คือ the best นะคะสำหรับพี่ปุ้ยเลย นะก็โอเคสำหรับการรีวิวนะคะตัวเนื้อครีมนะคะเอ่อ LAMER The Moisturizing Soft Cream นะคะก็ ขอรีวิวสั้นๆเท่านี้ก่อนนะคะแล้วก็เดี๋ยวพี่ปุ้ยจะถ่ายรีวิวเอ่อเทียบนะคะ ระหว่างนี้เลยตั้งแต่ตอนนี้เลยไปจนถึงอีกสองอาทิตย์นะคะว่าผิวหน้าเป็นยังไงบ้างนะคะตอนนี้ก็จะสลับมาใช้ของ La Mer ทั้งลายเลยนะคะที่เอาตั้งไว้ตรงนี้ นะคะก็จะไม่ใช้ลายอื่นนะคะตอนนี้ก็จะเดี๋ยวจะใช้แต่ผลิตภัณฑ์ของ La Mer นะคะที่ เพื่อเป็นการรีวิวตัว soft cream ตัวนี้ว่าเขาทำงานเป็นยังไงบ้างนะคะแล้วก็ได้ผลเป็นยังไงบ้างนะคะ ก็โอเคสำหรับวันนี้นะคะก็เดี๋ยวจะต้องจบคลิปตัดคลิปเท่านี้ก่อนนะคะแล้วก็เดี๋ยวจะโพสต์นะคะรูป ที่หลังจากใช้ประมาณสองอาทิตย์เนี่ยให้ดูด้วยว่าเป็นยังไง นะคะโอเคสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวไปก่อนแล้วนะคะรบกวนช่วยกด subscribe ให้พี่ปุ้ยด้วยนะคะก็จะได้มีผลิตภัณฑ์มาแกะกล่องให้ได้ดูกันอยู่เรื่อยๆนะคะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวไปก่อนแล้วค่ะ บ๊ายบาย